AK Healthy Pro เราเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมการผลิตกาแฟ อาหารเสริม เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร และเครื่องสำอางมากว่า 10 ปี บริหารงานโดยคุณชัยรัตน์ฤทธาชัยวิบูลย์มีพื้นที่โรงงานกว่า 2 ไร่ และมีพนักงานฝ่ายผลิตกว่า 100 คน เพื่อรองรับการผลิตให้ลูกค้าได้อย่างเต็มที่ ได้มาตรฐานในทุกขั้นตอนเพื่อการผลิตสินค้าคุณภาพส่งตรงสู่ผู้บริโภค ได้การรับรองมาตรฐานการผลิต GMP Good Manufacturing Practice จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข และเรายังพัฒนาศักยภาพในการผลิตสินค้าเพื่อรองรับมาตรฐาน HACCP Hazard Analysis and Critical Control Point System ซึ่งเป็นระบบการจัดการด้านความปลอดภัยของอาหาร เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของเรา โรงงานผลิตสินค้าด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาสินค้าออกสู่ตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาสูตร โดยนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภค สร้างความมั่นใจเพื่อมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ทั้งยังให้คำปรึกษาทางด้านการตลาด การพัฒนาสินค้า พร้อมบริการลูกค้าอย่างครบวงจร พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งในรูปแบบ One Stop Service พร้อมกันนี้เรายังมีบริการรับจดแจ้งอย.ภายใต้
โกโก้เพื่อคนรักสุขภาพ คัดสรรเมล็ดพันธุ์โกโก้เกรดพรีเมียมจากฝรั่งเศส ผสมผสานกับส่วนประกอบธรรมชาติกว่า 29 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว คอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดงาดำ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากใบเจียวกูหลาน สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากชาเขียวอัลคานิทีน เบต้ากลูแคน ผงกระเจี๊ยบ ทำให้รสชาติหอมอร่อย เหมาะกับคนดูแลสุขภาพเช่นคุณ ดื่มได้บ่อย อร่อยทุกแก้วที่ชง เลขที่อย. 1320075920381
กาแฟเบลโซ เป็นกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ ใส่ใจในทุกกระบวนการ คัดสรรจากกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปน ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผสมผสานกับส่วนประกอบที่ลงตัวมากถึง 29 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากกระบองเพชร ส้มแขก ถั่งเช่า ทำให้รสชาติหอมอร่อย กลมกล่อม กาแฟเบลโซ ห่วงใยคุณ มอบให้กับคนรักสุขภาพเช่นคุณ เลขที่อย. 1320075920377 เอมิกซ์พลัส เราจะไม่หยุดที่จะสรรหาส่วนประกอบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็น น้ำพลูคาวช่วยปรับสมดุลร่างกาย น้ำเถาวัลย์เปรียง ลดอาการปวดเมื่อย น้ำบลูเบอร์รี่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ น้ำราสเบอร์รี่เข้มข้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย น้ำองุ่นเข้มข้น ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ผงน้ำมังคุด ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมและระบบประสาท น้ำมะขามป้อมเข้มข้น มีวิตามินซีสูง โกจิเบอร์รี่ ช่วยบำรุงสายตา และสารสกัดจากสมุนไพรอื่นๆ อีกมากมาย รวมไว้ในขวดเดียว เอมิกซ์พลัส เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตที่ดี เริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี เลขที่อย. 1320075920395
เดซิรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ที่ต้องการฟื้นฟูผิวพรรณให้กระจ่างใส และปรับสมดุลร่างกาย ประกอบไปด้วยคอลลาเจน สารสกัดจากมะเขือเทศ โคเอนไซม์คิวเทน สารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจากตังกุย และยังมีส่วนประกอบที่สำคัญอีกมากมาย รวมไว้ในเดซิรา เดซิรา สวยครบสูตรจากภายในสู่ภายนอก เลขที่ อย. 1320075920380
เอลูโซ ช่วยปรับสมดุลร่างกายสำหรับผู้ที่เป็นไมเกรน นอนหลับยาก อาการวัยทอง ประกอบไปด้วยน้ำมันที่มีประโยชน์ 5 ชนิด น้ำมันงาม่อน ช่วยปรับสมดุลร่างกาย น้ำมันงาช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน น้ำมันรำข้าวบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ น้ำมันกระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอล น้ำมันงาดำช่วยลดความดันโลหิต สุขภาพดีครบ จบในหนึ่งเดียว เลือกคุณภาพ เลือกเอลูโซ เลขที่ อย. 132075920 393
อเวราโซปผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า ที่อุดมไปด้วยสารสกัดคุณภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งจากเกาะเชจู ช่วยดูแลและเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ น้ำมัน sweet almond น้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วดาวอินคา ขมิ้น โกจิเบอร์รี่ ว่านหางจระเข้ อาบูติน ข้าว มะขาม ว่านสาวหลง เปลือกมังคุด สารสกัดจากสมุนไพรและวิตามินหลากหลายชนิด เอเวอร์ไนอเวราโซปตัวช่วยดูแลผิวคุณ ลดสิว ฝ้า กระ และรอยหมองคล้ำด่างดำของผิวอย่างได้ผลดีเยี่ยม ผิวเนียนนุ่ม เต่งตึง และดูขาวขึ้น จบทุกปัญหาผิว เลขที่จดแจ้ง 1016200023893
อาหารการกินในปัจจุบัน ไขมันตัวร้าย เศษอาหารที่ย่อยไม่หมด ยังคงตกค้างอยู่ตามผนังลำไส้ ส่งผลร้ายไปทั่วร่างกาย ทั้งสมอง หัวใจ ลำไส้ ไต ผิวพรรณ มาดูแลระบบการขับถ่ายเสริมภูมิคุ้มกัน ผิวพรรณผ่องใสด้วย Everest Fiber ที่ผสานสารสกัดจากธรรมชาติไว้ถึง 22 ชนิด และมีส่วนช่วยในด้านต่างๆ อาทิเช่น มีส่วนช่วยให้ระบบการขับถ่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เอเวอเรสต์ไฟเบอร์ตอบโจทย์ทั้งสาวเล็กสาวใหญ่สาววัยไหนก็ทานได้อร่อย และดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ทานง่ายอร่อยด้วยเหมือนเรารับประทานน้ำผลไม้ปกติเลย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็รู้สึกโล่งโปร่งสบาย คือหมดไส้หมดพุงจริง และที่สำคัญคือผิวพรรณเราเนี่ยดูดีขึ้นใสขึ้น พุงยุบ ใส่เสื้อ crop เสื้อเอวลอยก็มั่นใจค่ะ
จากที่เคยท้องผูกถ่ายสัปดาห์ละ1ครั้ง ตอนนี้ก็คือถ่ายเป็นปกติแล้วครับทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นครับ เราไม่ปวดบิดเหมือนพวกยาระบายทำให้เราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายครับ
เมื่อก่อนก็จะมึนๆเบลอๆดูโทรมๆค่ะ เพราะว่าเรานอนไม่พอ เป็นคนที่เครียดง่ายกับสภาวะแบบนี้ จนทำให้นอนไม่ค่อยหลับ ความจำไม่ดี ผิวพรรณก็ดูแย่ กลุ้มมากค่ะ พอได้มาลองใช้เบต้าซีมันเหมือนกับว่าร่างกายได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งค่ะ ทำให้กลับรู้สึกว่ามัน refresh แล้วก็มีพลังมากขึ้น เวลาทำงานก็ไม่รู้สึกง่วงหรือว่าเพลียเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผิวพรรณมันดูสดใส แล้วก็ไม่หมองแล้วค่ะ
ตอนนี้อายุมากแล้วค่ะ ภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันต่างๆ มันก็ต่ำ ป่วยง่ายมาก รู้สึกกลัวค่ะ กลัวทั้งโรคชุดคนแก่ กลัวทั้งโรคไวรัสหรือว่าไข้หวัดต่างๆ ที่ตอนนี้รู้สึกว่ามาแปลกๆมาเยอะมาก จนต้องหาตัวช่วยมาเสริมภูมิต้านทาน อย่างวิตามินซีเข้มข้น พอได้ลองใช้เบต้าซีสักพักหนึ่งก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่า อาการที่เราป่วยบ่อย แล้วก็ภูมิแพ้ขึ้นง่ายเนี่ยมันลดน้อยลงค่ะ เราชักเริ่มมั่นใจในรู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วแหละว่า เราจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างแน่นอน แถมยังได้ผิวพรรณสวยสดใสมีออร่าขึ้นอีกด้วยนะคะ